ผู้เขียนระบุชื่อตนเองว่ายูดาห์เป็นชื่อที่ชาวยิวใช้กันทั่วไป ผู้ที่น่าจะเขียนจดหมายฉบับนี้มากที่สุด น่าจะเป็นยูดาห์หรือยูดาส แต่ไม่ใช่ยูดาสอิคาริโอต เขาเป็นศิษย์หนึ่งในสิบสองคนของพระเยซู ยูดาห์ระบุผู้รับจดหมายของเขาอย่างกว้างมาก ซึ่งสามารถหมายถึงคริสเตียนยิว หรือคริสเตียนต่างชาติก็เป็นไปได้ แม้ยูดาห์ปรารถนาที่จะเขียนเรื่องความรอดแก่ผู้อ่านอย่างมาก แต่ก็รู้สึกว่าต้องเตือนเรื่องคนไร้ศีลธรรม ซึ่งแอบแฝงอยู่ในหมู่ประชุม คนเหล่านี้ชอบบิดเบือนพระคุณของพระเจ้า ผู้สอนเท็จเหล่านี้กำลังเกลี้ยกล่อมผู้เชื่อว่ารอดโดยพระคุณก็เปิดทางให้ทำบาปได้ ยูดาห์คิดว่าเขาจำเป็นต้องสั่งสอนให้ผู้อ่านระวังตัวจากคนแบบนั้น และเตรียมพร้อมตอบโต้คัดค้านคำสอนที่บิดเบือนเรื่องพระคุณของพระเจ้า โครงเรื่องในจดหมาย คนนอกศาสนาที่แอบแฝงอยู่ คำเตือนให้ระวังผู้สอนผิด ตัวอย่างเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์อิสราเอล อิสราเอลผู้ไม่เชื่อ ทูตสวรรค์ซึ่งทำบาป เมืองโสโดมและเมืองโกโมรา ลักษณะของคนนอกศาสนา ตำหนิคำพูดหมิ่นประมาทของคนนอกศาสนา บรรยายอุปนิสัยของพวกนอกศาสนา พยากรณ์เรื่องความพินาศของพวกเขา คำตักเตือนถึงผู้เชื่อ